เรียกว่าสายเข้าคันอ้อยิ่งผมม้าปกหน้ากระชากวัยแบบนี้ออกพื้นที่ลมแรงๆในรายการ Navigator ยังไม่เคยได้เห็นเลยค่ะกริบกริ้วต้องกราบงามๆแนบอกพี่ดาผู้จัดและป้าแจ๋วผู้กำกับที่สร้างสถานการณ์ให้สุดยอดพระนางได้ควงแขนกันย้อนวัยไปออกค่ายอาสาครั้งเป็นนักศึกษารักกันหวานชื่นในละครโรแมนติกดราม่าอย่าลืมฉันคันเรื่องราวยิ่งรักยิ่งแค้นของคุณเข็มที่มีต่อสุริยาวดีให้แฟนๆได้จิ้นกระจายนางเอกแอนทองใสเด้งทั้งในชุดเอี้ยมและนุ่งยีนเสื้อยืดเหมือนนางฟ้าจำแลงมาอยู่กลางขุนเขาพระเอกติ๊กเจดหล่อละอ่อนสดใสยิ้มแย้มเล่นกับเด็กประหนึ่งเป็นวัยเดียวกันเหมือนเป็นซีน soft ๆดู acting ง่ายแต่พูดเลยว่าไม่เซียนจริงทำไม่ได้นะคะเนียนซะขนาดนี้คงต้องเปลี่ยนฉายาจากเจ้าหญิงกับเทวดาของวงการบันเทิงมาเป็นแอนสายแบ๊วกับติ๊กสายเนะซะแล้วล่ะค่ะ
อ่าประมาณนี้
อ่าลบใต้
พี่จะทำกินไหม เออช่วยกันกินหน่อย
พอแล้วเนาะ
แบ่งกันกินก็ได้ลูก
พอไหม
เหมือนอย่างกับโดราเอมอนเลย
ความจริงแล้วจิตใจผมเป็นวัยรุ่นตลอดเวลานะครับคือเรื่องนี้ไม่ค่อยยากครับ
ดีดมากเลยค่ะเขาดูคล่องตัวดี
ครับผม
ดูผมเนี่ยเขาก็พยายามจะลงมา
เฮ้ย ปกติไว้อย่างนี้อยู่แล้ว
สงสารเดินมาโอ้ยดึงหน้ามับดึงใหญ่เลยมาชาโปะโปะโอ้น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูมากค่ะก็แบบโรแมนติกประมาณนึงเลยมีหลายฉาก
มันก็เป็นคือวัยรุ่นทั่วไปอะครับที่พอเวลาแบบหลงปิ๊งสาวคนหนึ่งอะครับ
เออ
มันก็พยายามทำทุกอย่างที่จะอยู่ใกล้เธออย่างเงี้ย
เออทำดอกน้องดอกไม้
ขี่จักรยานมีผู้หญิงซ้อนมาอยู่ใกล้ๆเวลาเขาทำนั่นทำนี่ก็จะย้อนกลับไปว่าอ๋อเป็นเพราะว่าเมื่อสมัยอดีตเนี่ยเขารักกันมากแล้ววันหนึ่งผู้หญิงคนนี้ทำให้เขาอกหักเสียใจ
เออ เออ เสียใจ อืม
ครับมันก็เลย
แค้นมาก
แค้นมากยิ่งรักยิ่งแค้นครับ
เขาเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์กับเด็กมากเลยค่ะ
ใช่ครับไม่ไม่ใช่เด็กสิบแปดสิบเก้านะครับ
เด็กเล็ก
เป็นเด็กเป็นเด็กเจ็ดแปดขวบครับ
ใช่ใช่เฮเดนโจชัวหรือน้องๆที่มาเข้าฉากวันนี้นะ
เออครับ ครับ
ไม่รู้คงมีกลิ่นความเป็นพ่อเริ่มแรงเริ่มแรงแล้ว
พี่พี่
อ๋อแล้ว
พี่
อ๋อแล้วแล้ว
ก็ ต้องฝากละครก่อนอื่นนะครับทองผสมเขาตอนนี้ครับเขามีหน้าที่ <laughs> ทั้งวันเล่นเรื่องนี้แล้วเขาเป็นผู้จัดอีกเรื่องหนึ่งเขาจะรวมสองเรื่องเข้าด้วยกันเป็นชื่อเรื่องอะไรนะ
อะไรนะลืมเลยอ่ะเดี๋ยวกัน
สามีฉันอย่าลืมตีตา
งงไปหมดแล้วตอนนี้ถามใครถามอะไรเรื่องอะไรสามีฉันอย่าลืมตีตานะคะ งงค่ะ
<laughs> งงไปหมดแล้ว
งงไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ช่างตากล้องตากล้องก็หน้าเดิมๆเจ็ดวันเจอกันเลยเลยงง
สองเรื่อง แต่สำหรับเรื่องนี้ครับเรื่องอย่าลืมฉันนะครับ
ค่ะ